หากคุณกำลังมองหาบ้านที่ทำเลดี ฟังก์ชันครบ หลังนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด บ้านเดี่ยว 2 ชั้น บนที่ดินเปล่าในโครงการของ Land and House บนเนื้อที่กว่า 245 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 450 ตารางเมตร ตอบโจทย์กับทุกขนาดครอบครัว ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พร้อม 1 Living Room ขนาดใหญ่ ปูด้วยไม้มะค่าทั้งหลัง และใช้หินแกรนิตรอซิล ครัวปิดแยกเป็นสัดส่วน พร้อมเรือนรับรองขนาด 60 ตารางเมตร ปลอดภัยด้วย CCTV รอบบ้าน พร้อมสวนสาธารณะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง เดินทางสะดวก เพราะใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคต และสายสีแดง ส่วนต่อขยายของรังสิตนครนายก ใกล้ทางด่วนโทลเวย์ ไกลแหล่งไลฟ์สไตล์ โรงเรียน และโรงพยาบาลชั้นนำ เช่น Future Park รังสิต มาร์เก็ตวิลเลจ ตลาดนานาเจริญ สนามบินดอนเมือง โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต โรงเรียนโชคชัยรังสิต โรงเรียนบีคอนเฮาส์ แย้มสอาด มหาวิทยาลัยรังสิต โรงพยาบาลสินแพทย์ โรงพยาบาลเปาโลรังสิต และโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2 หากใครที่สนใจบ้านหลังใหญ่ ทำเลศักยภาพ สามารถติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ